สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษานะครับ วันนี้พบกันในรายวิชางานบำรุงรักษา
ซูนอ่ะ
รถยนต์
วันนี้นี่มึงเลิก
นะครับ วันนี้นะครับจะมาบอกในส่วนของแนวข้อสอบย่อยนะครับ ซึ่งเป็นการสอบย่อยครั้งที่ 2 แล้วนะครับสำหรับพวกเรานะครับ ฉะนั้นข้อสอบย่อยในรายวิชานี้นะครับ จะเกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ย นะครับ มันจะเกี่ยวข้องในส่วนของบทที่ 7 นะครับ นั่นก็คือเกี่ยวข้องกับการ บำรุงรักษา การเปลี่ยนถ่ายไม่ใช่เปลี่ยนถ่ายนะครับ การเปลี่ยนนะครับ ปรับตั้งนะครับในส่วนของสายพานนะครับ เดี๋ยว ให้เราทำลงไปในหนังสือไปเลยนะครับ เป็นการเปลี่ยนสายพาน timing นะครับ สายพาน timing นั่นก็คือสายพานที่ ขับเคลื่อนระหว่าง วาล์วนะครับ <laughs> วาล์วลิ้นนะครับ และก็ ตัวเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ซึ่งมันจะขับ 2 ที่นะครับ ซึ่งฉะนั้นนะครับสายพาน timing นะครับ มันจะมีระยะเวลาในการเปลี่ยนนะครับ นั่นก็คือ 100,000 กิโลเมตรนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เปลี่ยนนะครับ มันจะขาดนะครับ ถ้าขาดแล้วก็จะเกิดความเสียหายระหว่างวาล์วอย่างแน่นอนนะครับ ฉะนั้นในบทที่ 7 นี้จะเอามาเป็นข้อสอบย่อยครั้งที่ 2 ให้กับพวกเรา นะครับ ฉะนั้นนะครับให้เราตั้งใจทำนะครับด้วยตนเองและก็ ไม่ต้องไปลอกคนอื่นนะครับ เพราะว่าข้อสอบนั้นค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ฉะนั้นนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในข้อสอบย่อยครั้งที่ 2 ในงานบำรุงรักษารถยนต์ วันนี้เวลาหมดเวลาไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ